สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนที่รักมอเตอร์ไซค์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รุ่นคลาสสิกและรุ่นที่กำลังเป็นกระแสวันนี้เรามีอีกหนึ่งตำนานสองล้อจากฝั่งอเมริกาที่ขับขี่แล้วทำให้คุณสัมผัสถึงเสน่ห์ของ Harley Davidson ได้อย่างเต็มเปี่ยม Harley Davidson Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom รถที่รวมความดุดันความคลาสสิกและความเป็นอิสระไว้ในคันเดียว Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สานต่อชื่อเสียงของตระกูล Sportster มาอย่างยาวนานจุดเด่นของรุ่นนี้คือขุมพลังเครื่องยนต์ Evolution V-Twin ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่มอบแรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำ การเร่งแซงและการขับขี่ในเมืองจึงทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ยังสร้างความรู้สึกเท่ดิบๆสไตล์ฮาร์เลย์ที่หลายคนหลงใหล ตัวรถถูกออกแบบให้มีสไตล์ custom cruiser ที่โดดเด่นถังน้ำมันทรงถั่วขนาด สิบเจ็ด ลิตรช่วยเพิ่มความบึกบึนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เบาะนั่งแบบต่ำทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายและมั่นคง แม้ในเวลาขับขี่ทางไกลก็ยังสามารถรองรับได้ดี แฮนด์บาร์กว้าง และตำแหน่งการนั่งที่ผ่อนคลายช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom ยังมาพร้อมกับล้อหน้าขนาด สิบหก นิ้วและล้อหลังขนาด สิบหก นิ้วที่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม เสริมความหรูหราและสวยงามแบบดั้งเดิม อีกทั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และด้านหลังแบบคู่ที่ปรับได้ทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระหรือลาดยางเรียบยังคงมั่นใจและมีเสถียรภาพ ในเรื่องสมรรถนะ Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ ห้า สปีดพร้อมคลัตช์ที่นุ่มนวลการเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างแม่นยำและต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่สนุกและตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ความสูงเบาะประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรทำให้ผู้ขับขี่ที่มีส่วนสูงไม่มากก็สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ น้ำหนักตัวรถราว สองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมถือว่ากำลังดีสำหรับมอเตอร์ไซค์ cruiser ขนาดกลาง ไม่เบาจนเกินไปและไม่หนักจนควบคุมยาก ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Harley Davidson Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom มาพร้อมดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อเบรกกระทันหัน นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อกที่ผสมผสานจอดิจิทัลขนาดเล็ก แสดงข้อมูลที่จำเป็นเช่นระยะทาง ระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ ดีไซน์ทั้งหมดออกมาอย่างเรียบง่าย แต่ยังคงความคลาสสิกที่เป็นเสน่ห์ของ Harley Davidson สำหรับราคาของ Harley Davidson Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom ในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสน บาท แต่ราคาจริงในประเทศไทยอาจสูงกว่านี้ขึ้นอยู่กับค่าภาษีและค่าขนส่ง อย่างไรก็ตามแม้ราคาจะสูงแต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อได้ครอบครองตำนานบนสองล้อที่ไม่มีวันตกยุค Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสระและการเดินทาง ทุกครั้งที่คุณบิดคันเร่งคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังดิบ ความเร้าใจและความสุขที่ได้ขี่ไปบนถนนไม่ว่าคุณจะใช้มันเพื่อขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือท่องเที่ยวทางไกล Harley Davidson Sportster หนึ่งพันสองร้อย Custom ก็พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจที่ตอบโจทย์ทุกเส้นทาง สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ อย่า